สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่ทอดซอสโคชูจังกันนะคะ นำไก่ที่ล้างแล้วมาใส่เกลือนะคะกับพริกไทยดำค่ะ แล้วก็ขยำขยำให้เข้าเนื้อนะคะ นำไก่ไปนึ่งนะคะ เราก็จะนำปีกกลางนะคะ มานึ่งนะคะ ส่วนปีกล่างที่เราตัดออกนะคะ ก็ไม่ต้องเอามานึ่งค่ะ เพราะว่ามันสุกง่าย นำไก่ที่เราชุบแป้งไว้นะคะ ไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมค่ะ แล้วใส่ซอสโคชูจังตามลงไปค่ะ นำไก่ที่เราทอดเสร็จแล้วมาคลุกกับซอสโคชูจังเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งจานด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็งาขาวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ